สำหรับวันนี้นะคะ นุ่นจะมาบอกวิธีนะคะ เปลี่ยนภาษาจากภาษาอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาสวีเดน หรือภาษาอะไรก็ตามนะคะ ให้เป็นภาษาไทยบนหน้าเว็บไซต์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ สิ่งที่มีก็คือจะต้องมี Google Chrome นะคะ พูดแล้วก็เข้า Google Chrome กันเลยค่ะ ตอนนี้นุ่นเปิดเว็บไว้แล้วนะค่ะ เพื่อนสามารถเข้าไปได้ทุกเว็บไซต์ที่เพื่อนต้องการนะคะ สำหรับวันนี้นุ่นจะยกตัวอย่างหน้าเว็บไซต์ Migration ของประเทศสวีเดน แล้วก็ของวีซ่าอเมริกานะคะ ไปเริ่มที่ภาษาสวีเดนกันก่อนเลย ภาษาสวีเดนนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนมีอยู่ว่าเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ปุ๊บ ให้เราคลิกขวาค่ะ พอคลิกขวาปุ๊บมันจะมีบาร์เมนูนี้ขึ้นมานะคะ ก็มาตรงนี้เลยค่ะ Translate to Thai ก็หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะแบบว่าเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยค่ะ ปุ๊บ เท่านี้ค่ะ ก็เป็นภาษาไทยแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเคยมีปัญหาแบบว่าเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของประเทศต่างๆ แล้วก็เราอ่านภาษาเขายังไม่เข้าใจหรือไม่เคลียร์อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็จะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ง่ายมากๆ หรือว่าถ้าจะเปลี่ยนกลับนะคะ ก็จะมีบาร์ตรงนี้เด้งขึ้นมาใช่ไหมคะ เพื่อนก็เปลี่ยนกลับเป็น Swedish ค่ะ ถ้าเกิดปิดไปปุ๊บ และอยากจะเปิดขึ้นมาใหม่ก็คลิกตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทย หรือว่าถ้าจอนี้มันหายไปนะคะ ไม่มีตรงนี้ก็สามารถคลิกขวาเหมือนเดิมค่ะ บาร์ก็จะขึ้นมานะคะ ก็เปลี่ยนภาษาไทยได้เลย ตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลองภาษาอังกฤษกันค่ะ อันนี้เป็น ยู เอส Embassy in Sweden นะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ ก็เหมือนกันค่ะ มาข้างๆนะคะ ลากเมาส์มาข้างๆนะคะ คลิกขวาหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ Translate to Thai เหมือนเดิมนะคะ แค่นี้ก็เป็นภาษาไทยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ใครที่ต้องการติดต่อหรือทำอะไรหน้าเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ แค่นี้เอง บางคนยังไม่รู้เคล็ดลับนี้นะคะ นุ่นก็เอามาแชร์กันนะคะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องนุ่นนี่ ซี ดับเบิลยู ให้นุ่นด้วยนะคะ แล้วหากมีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวนุ่นจะมาตอบค่ะ อยากดูคลิปอะไรเพิ่มก็สามารถบอกได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ